พงษ์รถใครมา
ตาเพิ่งมา
รถใครมา
ไปใส่อยู่ใส่มาตา
อ๋อน่าจะเป็นญาติช่างพงนะเห็นเดินไปหานะครับ
ไม่เคยเห็นรถสวยยาหนิงไม่เคยเห็นรถสวย
จอด จอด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 นะครับ
ก็ไม่ได้จอดค่ะ
เพิ่งเห็นหน้านะวันนี้เอาขอเห็นหน้าสักหน่อยนะ ขอวันนี้ขอเห็นหน้าเมดีในช่องจ่าเอ็มนะครับ
เขาแปะโป้งกันทำงานช่วงเช้าก็ช่วงเย็น
อ๋อ <laughs> เป็นผัดเนาะ
<laughs> เป็นผัดเหมือนทหารนะ เออ จ่าเอ็มบอกว่าที่ทำงานฉีดเข็มที่สองแล้ว เป็นไข้เหรอ
ใช่
แล้วจ่าเอ็มเป็นไข้ปะ
ฉีดไข้ เป็น <laughs> วันแรกอะ
ฉีดไปวันไหน
ไม่เป็นไร
ฉีดเมื่อวันไหนเข็มที่สอง
วันที่3
3 เดือนเนี่ยเหรอ
เข็ม2 ใช่ไหม 29 29
เป็นไข้กี่วัน เป็นไข้กี่วัน
เป็นอยู่2 วัน
เป็นทุกคนเลยปะ
ทุกคน
ไข้นี่ไข้หนักไหม
เฉพาะวัยรุ่นนะ
อ๋อแต่สูงวัยไม่เป็น
ใช่สูงวัย จะไม่มีผลกับแอสตราเซเนกา
เออเคยเห็นเว็บหนึ่งเขาถามเขาทำให้ดูอยู่ว่าแต่ไม่ได้เข้าไปฟังหรอกเขาบอกว่า วัยรุ่นน่ะจะมีผล
ใช่ครับ
อืม
คือ เข็ม2เนี่ยพอฉีดปุ๊บเขาให้กินยาเลย
อืม กินก่อนไปได้ไหม
กินหลังฉีด
ไม่กินหลังฉีดเหรอ
ใช่แต่ซีโนแวคเข็มแรกก็ไม่ได้กิน
อืม อืม
มากินเข็ม2หมอว่ามันจะมี ผลข้างเคียงกับ
2 วันก็หาย
วัยรุ่นใช่ประมาณ2 วันวันที่3ก็เพลียๆนิดนึงแต่ดีขึ้น
ก็คือเป็นไข้แบบนอนซมเลยใช่ไหมยังมีแรงอยู่ไหม
มีแรงแต่รู้สึกว่า
มี ตัวร้อน
ตัวร้อน
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็เดินได้ไม่ใช่ลุกไม่ขึ้นเลย
อ่าอ่า
แต่ที่ค่ายก็มี วันนั้นมีเข้าโรงพยาบาล2 คน
เฮ้ยนี่มันไมค์เหมือนกันเครื่องก็เหมือนกันนี่หว่า
เมเดย์สงสัยไปยืมพี่เหน่งมานะครับ
<laughs>
พี่เหน่งยืมก่อนเดี๋ยวไปคืน
อันนี้เครื่องสีอะไรสีดำ
สีดำครับ
เออสวยดี
เป็นกำลังใจให้เมเดย์นะครับไม่มีอะไรหรอกครับฉีดก็ก่อนฉีดก็พักผ่อน
<laughs> อืม
เยอะๆแล้วก็ดื่มน้ำเยอะ
พักผ่อนเยอะๆนี่ยังไงคือเราก็ไปทำงานทุกวัน
ใช่แต่เราก็ไม่นอนดึก
อ๋อไม่นอนดึกเออเอออืม
ใช่ อาหารก็กินตามปกติ
อืม
เป็นไงฉีดเข็มแรกแล้ว
ยังจองไปแล้ว
อ๋อยังไม่ฉีดเหรอนึกว่าฉีดไปแล้ว
อืม ยัง
เห็นเขาไปฉีดกันเยอะแล้ว
ก็ตอนแรก เออนั่นแหละเดี๋ยวกำลังจะไปฉีดแล้วแหละอืม
อ๋อ โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้เมเดย์นะครับจ่าเอ็มก็ผ่าน2
<laughs>
เข็มแล้ว
ค่ะเอ็มผ่านมาแล้วเนาะ
ผ่านมาได้ไม่เป็นไร
เด็กๆจะรำ
แต่ก็ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้น
<laughs> โอเคนะครับ
ครบยังเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
อ่ะ
เดิน survey แถวนี้ เมเดย์ มีเรื่องตกใจนะมาปรึกษาจ่าเอ็มนะครับคลิปนี้
เออ
เมื่อกี้รถตู้ไม่จอดนะไปแล้ว เมเดย์ไม่สบายใจนะครับคลิปนี้น่าจะหลายหมื่นเนี่ย นี่ครับ YouTube ก็ยืน ซูมเอาครับเราจะซูมมาดูลุงนะ <laughs> เมฆสตอรี่ เออว่าเห็นไหมกลับบ้านมา
เดี๋ยวก็มา
ปกติมาเสาร์อาทิตย์จะเห็นเมฆ ตาสิเมื่อบ้านนะ
บรรยากาศล่าสุดนะครับไม่มีโฆษณาเนาะ
ม่วน
ไม่มีโฆษณาก็จะลง
ครับผม
นี่แม่ไม่ก่อน
เอ้าเจ้าเก้าด้วยนี่
ครับผม
ไหนเบิร์ดและบ่เบิร์ดและบ่
นั่งหน่อยนึง
โอ้ไก่เบิร์ดละอ๋อเดี๋ยวก็หมดละป๋า
ไปฮอต ยัง
ไอ้ว่าใส่
บ้านมะนาว
หมักเงา
ตีครับ
ก็แตนมีแผนอะไรเนาะยิ้มมาได้ไกลเลย
ฮะ
มีแผน
ฮะ อ้าวถามทำไมเรื่องของใครของมัน
โดน
ฮะ
แล้ว นัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดโดนแล้วนะครับงานนี้
ฮะหมาขึ้นรถ หมาไผ่ระบาดเนี่ย
เหลืองเหลืองเหลือง นี่ครับป้ามาแล้ว
ฮะ
มาแต่หาป๋าเป๊ะมืด เป๊ะมืด อันได้ยินข่าวว่าแม่พีไปหาใส่มองเหรอ
เดินมาไม่ถ่ายคลิปกับเขาเนี่ย เดินมาจะกับเดินเป็นได้ยังไงนะ
ไปใส่ปลาฮอดบ่ถึกจักตัว ป้าแตน
ไปไหนได้หลายอยู่บ่
ค่อยเว้าน่ะปลามันจำศีลมื้อนี้น่ะมันเลยบ่ถึกหม้อ
ฮะ นี่ มันว่าหยังมันพลาดบ่
มันพระ
ไว้มันปลาน้อย
สงสัยอยู่
นั่นแหละ
บอกไปเมื่อกี้นี้บอกไปเมื่อกี้นี้เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยว
คนให้แล้วจ้านะคะ
คุณจิมมี่จะเลี้ยงให้เหรอ
คอยเสียง
ลุงจิม
แขวแล้วน่ารัก
จะเลี้ยงให้อีกเหรอ
คอยเสียงแขว
<laughs>
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนี้นะครับ
ต้นฮักก็ออกมาโคจรนะครับ
ครับผม ชักเริ่มโคจรเข้าสู่วงจรเดิมแล้วครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่ตอนนี้
ฝากต้นฮัก
ขอปรับตัวนิดนึงครับ
ฝากช่องต้นฮักด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณที่มาดันต้นฮักนะครับ
ดันตลอดนะครับถ้ามาเนี่ย
ครับ
ไป
สวัสดีสามีที่รัก
ทำงานทำงานโอ้โหป้าแตนหวานมากเมื่อกี้
หวานพี่น้องมื้อนี้หวานคักอีหลีอีโหล
สวัสดีค่ะทำได้
มันสิขึ้นเด้อ
ว่าหันหน่อยเนาะ
มาหอดก็บอกพิษหูแล้วพี่น้องครับ
เอาแล้ว
ก็บอกพี่หูแล้วก็
ไม่ยังอะไร
นี่ก็เฮ็ดหยัง
6 โมงแล้ว
6 โมงแล้วนะครับ
หยุดหยุดถ้าร้องเพลงแบบนี้อย่าร้องล้อเล่นเป็นอันขาดหยุดไม่ได้เตือนเล่น
นอนหากระตือน
ร้องล้อเล่น
นอนหากระตือน
ไม่เราจะ18 นาฬิกา
18แต่ไม่เอา
พม่าลงเมืองว่า
ประเทศไทยเรายืนตรงได้
ใช่แต่ถ้าทางไม่ให้มันยังไงอ่ะ
บ่ป้า เจ้ามาเจ้าอื่นนี่ยังเกาะ
โอ้ย
ทำหน่อย
ยังก่อนยังไง
เอามาทำหน่อยผิดบ่อยเนี่ยทำหน่อยทำไมจะเห็นว่าข่อยบ่ยันเนี่ยฮะ
หน่อยอีบ่
กางเกงแตกเป้าไปตัวนึงหรือเปล่า
ยังก็เฮ้ย
บ่บ่ถือ
เอาบ่ถือ
บ่บ่ถือ
บ่ถือข่อยก็บอกบ่ถือดอกเพราะเห็นแต่ของลุงผู้เดียวของผู้เขาบ่เห็น
ก็สิบ่น้อยบ่ป้ายังว่า
อย่าบอกอย่าบอกจะแค่ไอติมลุงบอกว่าคือมาไว้แท้ว่ะแซ่บเอ้ย
ครับพี่ยังเบิดมือแอดมินไม่เครื่องมือ
ฮะอันนี้ไม่เห็นงานไม่อ่านได้ตอบไล่
คือมาเครื่องมือนั่นกัน
แม่นบอก
เอาก็บ่เห็นเนาะเครื่องมือบ่เห็นนั่นน่ะ
เอาติเครื่องมือแล้วเขาไปในเฮือนอยู่บ่
เออเข้าไปบ่เห็นเลย
แม่นบอกเขาพักเที่ยง
เอาแอดมินเข้ามาเครื่องมือบ่
บ่รู้น้ำเจ้าเด้อ
เขาก็มาเต็มมือกันล่ะ
อ๋อเห็นเครื่องมือเลย
ให้เครื่องมือไปใส่ปะ
ก็แล้วถามกับเบิ่งดูถาม
มาอยู่เมื่อกี้นี่
มาแต่ใส่เห็นอยู่สิไหลกันเนี่ยกันไปเปลี่ยนกางเกงกับเขาออกมา
ครึ่งวันครึ่งวัน
กางเกงกันเป่าแตกขึ้นมาเออ
ป้าไปอยู่แอดมินไปเครื่องมือที่แรกป้าว่าสิให้เขามาอ่านตอบไล่อะไรกับว่าสิไล่ตอนนี้มันแรงเอาบัดนี้นะคุยกันเลยแต่ยังมาแรงเอา
ของขังนะครับทุกท่าน
บ่แม่น
อะไร
เครื่องรางของขลังวัด
โอ้วัตถุมงคล
อีหยังนี่
บ่แมนบ่ผิดอะท่วงเลยเนาะ
โอ้ยบอกเครื่องรางของขลังมานี่ไหม
บ่ เอาขังไว้ที่ลุงเอามาไว้ในนี่น่ะ
ขังกับแม่นอยู่แต่ว่าเป็นเครื่องราง
เอาไว้แต่แนวดี
จ้ะ
โอ้ย
ไลน์นี้นะครับก็ขออนุญาตลงไลน์ไว้
พูดไม่ดีเดี๋ยวให้ไปอยู่กับ
ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์
โยธาแล้ว
กดติดตามในช่องต้นฮักกกอก
ๆหยุดหยุดเต็มเลยไม่บอกนะคุณเลยนะชอบจะได้หาแต่ดอก
สูงนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
จิตไปใส่ว่า
เขาได้ลงคลิป
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ